ฮัลโหล วันนี้มาบอกวิธีในการปักชำ เหมือนติดตาของต้น Heuchera สีทองค่ะ อันนี้เรียกว่า Heuchera เป็นไม้ประดับค่ะ มีดอกไม้ เหมือนกันในช่วง ฤดูร้อนจะมีดอกไม้ แต่ว่าถ้าเป็นฤดูทั่วไปอะค่ะ เขาก็จะเป็นใบแบบนี้แต่เป็นสีทอง เหมาะในการ ปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้าน เพราะเขาให้ความสว่างอะค่ะ อยู่ได้ทุกทุกฤดูเลย หน้าร้อนก็จะบาน เขาเรียกว่าอะไรดอกดอกไม้จะบาน แล้วก็ใบก็จะแบบ ออกเยอะค่ะ และส่วนหน้าหนาวเห็นไหมก็ทน ก็ก็คงทน วิธีการ ขยายพันธุ์นะ มีลองขยายพันธุ์มาหลายหลายกระถางแล้วก็ ก็ถือว่าโอเค เขาจะมีดอกไม้เหมือนเป็นเขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เขาจะมีเหมือนว่ามันเหมือนออกตาใหม่อ่ะ เราก็จะมองดูตรงมีตา เหมือนหน่อใหม่ใช่ไหม ค่ะ เราก็จะ ตัด เอาหน่อสัก กระถางละ สองหน่อได้สองตาใช่ไหม ถามว่ารู้ได้ยังไง <laughs> ไปดู ไปดูใน คนที่เขาทำสวนของของอังกฤษอะค่ะว่า เขาเขาตกแต่งยังไงแล้วเขาขยายพันธุ์ยังไงโดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วซื้อเล่า โอเคนี่เจอแล้วหนึ่งสองสาม เราก็จะได้แบบนี้ ได้แล้วหนึ่งหน่อ ตัดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลองตัด อีก เหมือนกันเห็นไหม เอามีดคมๆตัดให้เขาเป็นปลายแบบนี้เห็นไหม นี่ แล้วถามว่าแล้วที่เราตัดไปแล้วเขาจะเป็นอะไรไหมเขาจะออกหน่อใหม่อะค่ะ เขาจะออกยอดใหม่ ส่วนใหญ่เขาจะตัดในช่วงช่วงหน้าร้อนนะคะ จะได้แบบ เขาเริ่มออกมาเยอะแล้วเพราะว่ามีตัดไปใส่เป็นกระถางหลายกระถางแล้ว หนึ่ง อีกนะ ไม่ได้ใส่ถุงมืออากาศเย็นมากใส่ถุงมือแล้วจับไม่สะดวกเพราะว่าบางที เล็กๆนี้ เสร็จแล้ว ชอบขยายพันธุ์เอง เพราะเราคือต้องคิดว่าตัวเองอะชอบ ชอบต้นไม้ต้นนี้จริงๆนะ ถึงถึงจะไปทำเขาอะหมายถึงว่าอยากจะขยายพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะต้องต้องรู้ว่าไม่ใช่ว่าเพราะไม่อยากไปซื้อใหม่ แต่หมายถึงว่าชอบอะค่ะ ชอบเวลาเห็นเขาสวยอะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราต้องไปซื้ออยู่เรื่อยๆเลย แล้วช่วงเนี้ยไปซื้ออะไรไม่ได้หรอก แล้วเดี๋ยวหมดหน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนแล้วอากาศก็จะเย็นน้อยลงอุ่นขึ้นนี้ เห็นไหม ตัดออกมาให้เป็นแบบนี้นะ เวลาเขาเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเขาเจอน้ำอะมันก็จะออกเป็นสีเขียวๆทองๆ เวลาเจออากาศอุ่นๆนะ เป็นสีทองหมดเลย สวยอะขออีกหนึ่งหนอ ตรงนี้หนาไปตัดออกหน่อย ตรงไหนเออ หนาไปก็ตัดออก จะได้ขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ละกัน one two three อ่าเห็นไหมยังเช้าอยู่ที่นี่อากาศเย็นมาก ศูนย์องศา ได้แล้ว โอเคในเมื่อได้เข้าแล้ว อันนี้ อันนี้เป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์ขยาย ก็จะได้ออกเพิ่ม โอเคไปเราเตรียมลงกระถาง โอเค ดินที่เราใช้เป็นดินทั่วไปอะค่ะ ดินทั่วไปแล้วก็ใส่ปุ๋ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในนี้มีมีความชื้นอยู่แล้ว นอ แบบนี้ ห่างๆกัน
I'll see you later.
Yes.
I'll, I'll call Callum later to let him know if it's tomorrow or Monday that that gets screeded.
Yes.
Okay?
Yeah, thank you.
Thank you.
แล้วก็ แบ่งล่างลงกระถางได้เลย ใช้กระถางค่ะ ใช้กระถางที่ไม่ต้องใหญ่ขนาด ไม่เล็กมากกลางๆ เพราะอะไรเวลาเขาโตขึ้น เราจะเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใหญ่ เพราะว่าเขาจะใช้เวลาประมาณสักหลายเดือนอยู่ถึงจะแบบ โต โตเต็มที่ หมายถึงว่าบานเต็มที่ ยิ่งช่วงฤดูร้อนเนี่ยค่ะ กำลังดีเลย เพราะว่ามันก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ถามว่ามันเร็วเกินไปไหมในการที่จะแบบขยายพันธุ์ มี่ว่าไม่เร็วนะ เพราะว่ามี่ก็ทำแบบนี้แหละ คือไม่ใช่แบบหนาวจนเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ความชื้นของดินเขายังมีอยู่ ไม่ ไม่ต้องใช้น้ำเยอะ ใส่ไปเลย เวลาเราไปซื้อที่ ที่ร้านนะ ที่ร้านขายต้นไม้ กระถางหนึ่งนะคะ ต้นแบบเนี้ย สิบสอง หรือถึง สิบห้า ปอนด์ สิบสอง ถึง สิบห้า ปอนด์ ปอนด์ละ สี่สิบเอ็ด บาทอะ หลายตังค์นะ ไปซื้อเขาอะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ซื้อเพื่อที่จะให้ต้นไม้อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่กับเราได้นาน ซื้อต้นไม้ ดอกไม้ ไม้ประดับในบ้านแนะนำ ให้ซื้อตามฤดูกาล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ต้องปลูกตามฤดูกาล เช่น ฤดูหนาว ต้นไม้อันเนี้ย อยู่กับความหนาวได้ ต้นไม้นี้ เจอร้อนมาก ตายเร็ว อะไรอย่างเงี้ย หรือ ช่วงฝนตกหนักๆอ่ะ ฝนตกแรงมาก ใบเปื่อยเร็ว ก็ไม่ทนทน เพราะว่าร้านขายดอกไม้อะค่ะ เขา เขาจะมี เขาจะเอาต้นไม้ดอกไม้อะมาวางขายตามฤดูอยู่แล้ว แล้วก็จะเขียนบอกเราอยู่แล้วว่า อันนี้สำหรับ เอ่อ summer spring winter autumn อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีบอกอยู่แล้ว ดังนั้นคนซื้อต้องรู้ ไม่ใช่ซื้อดอกไม้ที่ คือถ้าซื้อแป๊บๆอะ ปลูกแค่สวยงามเฉยๆ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไม่ชอบแล้ว หรือมันก็จะเหี่ยวเร็ว หรือตายเร็วอย่างเงี้ย อายุสั้นเงี้ย มัน มันเสียดายตังค์ <laughs> มันไม่ใช่น้อยๆนะ เพราะบ้านเราสั่งต้นไม้มาส่งที่บ้านทีก็ สามสี่ร้อยปอนด์อะ คิดเอาละกัน เพราะเป็นบ้านสวนใหญ่อะค่ะ เพราะเราทำบ้านเป็นรีสอร์ทอย่างเงี้ย มันก็ต้อง ต้องปูพื้นให้ให้ให้สวนสวย ไม่งั้นบ้านจะโทรมดูแล้วไม่อยากเข้าบ้านเลย มาบ้านแล้วเหมือน เหมือนโรงรถอย่างเงี้ยไม่เอา มาบ้านแล้วต้องเป็นบ้าน ไปไหนมาก็แล้วแต่อยากกลับบ้านเงี้ยบ้านเรามีสวน มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย ชอบ มี่ก็จะเลือกต้นไม้ดอกไม้ที่แบบ คุ้มค่า แล้วก็ชอบจริงๆ ถ้าชอบจริงๆอ่ะปลูกอะไรก็ จะคอยดูแลเขาอ่ะ จะกี่หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว มี่ก็จะดูอย่างเงี้ยตลอด เรียกว่าใส่ใจ ชอบมองผ่านหน้าต่างแล้วมองเห็นต้นไม้ดอกไม้เรา เขายังมีชีวิตอยู่เปล่งปลั่งเนี่ยโอ้มีความสุข ปลูกเอง เห็นไหมได้แล้ว ดินดินมีความชื้นของน้ำอยู่แล้วนะคะ ไม่ไม่ต้องรดนะ เห็นไหมถามว่าขยายได้เยอะไหมหนึ่งสองสาม Look at this นี่ขยายไปทั้งหมดสี่สี่กระถางแล้วสำหรับไฮเดรนเชียนะ นิดหน่อย ชอบจังน้ำเย็นเนี่ย อุณหภูมิลบหนึ่งอะ ชอบจัง เห็นไหมแล้วก็จะได้เป็นไฮเดรนเชียสวยๆไฮเดรนเชียสีทองสี่ one two three four five ห้ากระถาง อันนี้ไม่รวมที่แจกไปแล้วนะ เพราะพอโตมากแล้วก็อยากแบ่งให้คนอื่นเขา เขาจะได้ช่วยดูแลและอย่างหนึ่งคือในเนื่องในโอกาสพิเศษอะค่ะ แล้วก็อ่าให้คนที่รู้จักอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้ดีใจจัง เพราะว่าการให้ดอกไม้เป็นเป็นวัฒนธรรมของที่นี่สวยเห็นไหม นี่ก็แม่เขา จะเป็นอย่างนี้ สวยไหม ดูบรรยากาศค่ะ หมอกเย็นๆ เช้าๆค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา ที่นี่เป็นธรรมชาติค่ะ สวยงาม ชอบค่ะ สำหรับคนที่แพ้อากาศนะ มาอยู่เนี่ยอุณหภูมิแบบนี้ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ค่ะ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็มี่ก็ปลูกอันนี้ไปด้วย อันนี้เป็นดอกเอ่อ เอ่อไฮชินช์อันนี้จะเป็นพวกคละสีค่ะ มี่ก็เอาหน่อลงค่ะ ข้างในเริ่มออกแล้วก็อันไหนที่มันบานแล้วเราก็เป็นลงดิน อันไหนที่กำลังเราไม่อยากให้บานมาก แล้วก็ลงกระถางแบบนี้ก่อนสักอีกสักหน่อยหนึ่งสักเดือนหน้าเขาก็เริ่มออกดอกเต็มที่ ก็กำลังดีค่ะ แล้วก็ ดอกไม้ทั่วไป หนาวค่ะ ไปแล้วหนาว